วิดีโอนี้เป็นการแนะนำการใช้งานเว็บเรียนออนไลน์ด้านดิจิทัล ผ่านโทรศัพท์มือถือ ให้ผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบผ่าน www.digitlearn.kku.ac.th จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบทางด้านบน ทางด้านขวามือที่เป็นรูปวงกลมที่มีสี่เหลี่ยมอยู่ด้านใน จากนั้นเข้าสู่หน้าเข้าสู่ระบบ หน้าเข้าสู่ระบบก็จะชี้แจงรายละเอียดพร้อมคู่มือการใช้งานเว็บไซต์ หากพบปัญหาให้ติดต่อทางแอดมินได้ที่อีเมล Facebook หรือ LINE Official สำหรับการเข้าใช้งานเข้าสู่ระบบ ให้ผู้ใช้งานกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะบังคับให้เปลี่ยนรหัส กรอกรหัสผ่านปัจจุบันที่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน จากนั้นใส่รหัสผ่านใหม่ และกรอกรหัสผ่านใหม่อีกครั้ง จากนั้นกดบันทึกการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนรหัสสำเร็จให้กดถัดไป เมื่อผู้ใช้งานเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้ว ให้กดที่แถบเมนูที่เป็นรูปวงกลมด้านในมีขีด 3 ขีด จากนั้นเลือกรายวิชาทั้งหมด เลือกรายวิชาที่ต้องการ จากนั้นกดที่เข้าเรียน กดที่เข้าเรียนอีกรอบ ระบบจะแสดงว่าลงทะเบียนสำเร็จ จากนั้นให้ผู้ใช้งานเรียนให้ครบหน่วยการเรียนรู้ตามรายวิชา เมื่อผู้ใช้งานพร้อมแล้วให้เลือกที่เอกสารประกอบการบรรยาย ให้ผู้ใช้งานดาวน์โหลดเอกสารประกอบการบรรยายตรงคำว่า คลิก จากนั้นจะได้รับเอกสารประกอบการเรียนรู้ จากนั้นให้ผู้ใช้งานกลับไปที่หน้าเว็บหลัก เพื่อเข้าสู่แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบก่อนเรียนจะทำได้1ครั้งเท่านั้น และหากไม่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนจะไม่สามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนได้ การทำแบบทดสอบจะมีเวลา 15 นาทีเท่านั้น เมื่อพร้อมแล้วให้กดแบบทดสอบ จากนั้นกดเริ่มทำแบบทดสอบ เมื่อเข้าสู่แบบทดสอบที่บนขวามือ จะมีเวลาในการทำแบบทดสอบแจ้งไว้ จากนั้นให้ทำแบบทดสอบไปเรื่อยๆจนครบทุกข้อ เมื่อผู้ใช้งานทำแบบทดสอบครบทุกข้อแล้ว จะมีบอกสรุปรายละเอียดในการทำข้อสอบ จากนั้นให้ตรวจข้อสอบ เมื่อต้องการส่งคำตอบให้กดที่ส่งคำตอบ ระบบจะแจ้งคะแนนที่เราได้ จากนั้นให้ผู้ใช้งานดูวิดีโอเพื่อทำการศึกษาเนื้อหา หากผู้ใช้งานดูวิดีโอเสร็จแล้ว ให้กดถัดไปเพื่อเข้าสู่เนื้อหาถัดไป จากนั้นดูวิดีโอเพื่อศึกษาเนื้อหา หลังจากดูวิดีโอจบแล้วให้กดถัดไปเพื่อทำแบบทดสอบหลังเรียน แบบทดสอบหลังเรียนผู้ใช้งานจะสามารถทำกี่รอบก็ได้ แต่จะต้องได้คะแนนมากกว่า 60% และต้องเรียนให้ครบทุกหน่วยการเรียนรู้จึงจะได้รับเกียรติบัตร คะแนนหลังสอบจะต้องได้มากกว่า 60% แต่ในภาพนี้เราได้ 70% ถือว่าเราผ่าน เมื่อผู้ใช้งานเรียนครบทุกหน่วยการเรียนรู้ และทำแบบทดสอบครบทั้งหมด ทั้งแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ผู้ใช้งานจะสามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้ ให้กดที่เกียรติบัตรรายวิชา กดไปที่ขอรับเกียรติบัตร จากนั้นเลือกดาวน์โหลด เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จ ให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลด จากนั้นเลือกเกียรติบัตร จะได้รับเกียรติบัตรดังนี้ หากผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้ ถือว่าสำเร็จ แสดงว่าผู้ใช้งานสามารถเรียนในรายวิชานั้นสำเร็จแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอแนะนำการใช้งานค่ะ ขอให้เรียนให้สนุกนะคะ